หลวงพ่อเจ้าขา ลูกไม่อยากแต่งงานกับไอ้ตำรวจขี้มูกเปียกนั่นจริงๆหลวงพ่อช่วยลูกด้วยนะเจ้าคะ อย่าให้ลูกได้แต่งงานกับไอ้ตำรวจขี้แยนั่นเลย แล้วลูกจะนำพวงมาลัย7 สี7 ศอกมาถวายเลยเจ้าค่ะ สาธุ อ๋อ ลูกขออย่างหนึ่งนะเจ้าคะ ขอให้ลูกได้เจอกับผู้ชายดีๆให้เข้ามาในชีวิตลูกสักคนด้วยเถอะสาธุ เพียงเพียง ไอพี่ไม้ จะยิ้มทำไมเนี่ย ยังไม่ไปจากราชโดอีกเหรอ อยู่ทำไม
ดังสี
ไม่ได้ยิน หูแว่ว ไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น นางสี ช่วงนี้ก็ทำบุญเยอะนะ เฮ้ย ข้าไม่ใช่แม่พวกเอง
ขำว่ะเพิ่งเคยเห็นนางสีมันเห็นผี
เดี๋ยวนี้ผีมันเฮี้ยนเนาะหลอกกลางวันแสกๆด้วย
จ้างไปเท่าไหร่จ๊ะ
คนละ5 บาท ไอ้หนูไอ้หนู นี่เดี๋ยวลุงจะจ้างพวกเองคนละ5 บาทเองช่วยปลอมเป็นผีไปหลอกนางหนูคนนู้นให้หน่อยได้ไหม ดีมาก <laughs> เกือบไปแล้วมาละไอ้อุ่น
ต้องขอบคุณลุงใหญ่มากนะจ๊ะ
เป็นตำรวจภาษาอะไรไม่ระวังตัวเลยวะ ไอ้นี่แหมนี่พวกเองเก่งมากเว้ยนี่ลุงให้คนละ5 บาท <laughs> แต่อย่าไปบอกใครนะเว้ยเงียบไว้นะ
ไปก่อนนะจ๊ะ
เล่นไม่เลิก
คงสนุกคงสนุก
ไอ้อุ่น เอ๊ะว่าใช่ไหมวะ
ไม่ใช่มั้งลุง
จันเลยเดี๋ยวบอกว่าจะไปแล้วไง ปล่อยปล่อยดิวะ ลุงผู้ใหญ่
ไปก่อนละ
ลุงผู้ใหญ่ เอ้ยปล่อยดิวะปล่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ลุงผู้ใหญ่รอจะด้วย
ไอ้อุ่นมาเร็วไปเร็ว
อยากจะรักก็ยอมกันหน่อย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 ได้ยอมกันหน่อยได้ไหมเธออยากจะรัก